นะครับถ้าเราไปยุ่งกับคนที่เขาสูบบุหรี่สูบบุหรี่ว่าไงเขาเขาสูบเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาทำไงครับ เขาก็ต้องพ่นควันบุหรี่ออกมาใช่ไหมเพราะฉะนั้นคนสูบบุหรี่ก็จะพ่นควันบุหรี่ออกมาสารพิษทั้งหลายเข้าไปในร่างกายร้อยส่วนร่างกายดูดไว้สามสิบถึงสี่สิบส่วนอีกหกสิบถึงเจ็ดสิบส่วนจะถูกพ่นออกมาในควันบุหรี่ทีนี้เวลาเราไปอยู่ใกล้ๆเขาไอ้อากาศที่เราได้เข้ามาก็ไม่ใช่อากาศบริสุทธิ์แล้วมันเป็นอากาศที่ผสมกับควันบุหรี่ที่เขาพ่นออกมา ไอ้หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่เขาพ่นออกมานั่นแหละเราไปรับเข้ามานะครับพอรับเข้ามาปุ๊บก็เรียกบุหรี่มือสองเหมือนกับรถที่ใช้แล้วเราไปรับมาก็เรียกบุหรี่มือสอง แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยไอ้คนสูบบุหรี่เนี่ยพ่นควันไว้มันก็จะไปติดตามพรมตามผ้าม่านตามที่นอนหมอนมุ้ง โดยเฉพาะโรงแรมเนี่ยจะเห็นเลยว่าเขามีห้องสูบบุหรี่กับห้องไม่สูบบุหรี่ ถ้าเราเข้าไปในห้องสูบบุหรี่ปุ๊บเนี่ยมันเหม็นเลยทั้งที่ในห้องนั้นไม่มีใครสูบบุหรี่แล้ว กลิ่นที่เราได้รับเป็นอากาศบริสุทธิ์นั้นก็เรียกว่าบุหรี่มือสาม เป็นสารเคมีก็เรียกบุหรี่มือสามไม่มีคนสูบอยู่ตรงนั้นแล้วเรายังได้กลิ่น และที่สำคัญที่สุดนะครับ ถ้าใครสูบบุหรี่เนี่ย ส่วนที่จะรับควันบุหรี่มือสามมากที่สุดคืออะไรเสื้อผ้าครับ พอเราสูบเนี่ยเราจะอยู่ใกล้มากมันก็จะติดตามเสื้อตามผ้าโดยเฉพาะคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ที่สูบเนี่ยเวลาเราเดินเข้าไปใกล้ๆเราจะได้กลิ่นเลยกลิ่นนั่นคือบุหรี่มือสาม แล้วถ้าคุณพ่อคุณแม่ที่เคารพครับถ้าหากว่าท่านอุ้มลูก ลูกนั้นเอาจมูกติดไว้กับหน้าอกของท่านเลยนะเวลาท่านอุ้มเนี่ย เพราะฉะนั้นลูกก็จะได้รับควันบุหรี่มือสามตัวนี้เข้าไปเต็มเต็ม บวกกับบุหรี่มือสองถ้าคุณพ่อกำลังสูบอยู่ ถ้าคุณพ่อคุณแม่กำลังสูบอยู่เนี่ยก็เรียกบุหรี่มือสองแต่ถ้าไม่ได้สูบแล้วได้กลิ่นจากเสื้อผ้านั่นบุหรี่มือสามฤทธิ์ของมันสารเคมีที่ได้รับเกือบจะเท่ากับ บุหรี่มือหนึ่งถ้าได้รับความเข้มข้นสูงๆเป็นต้นไว้ได้รับอยู่นานๆนะครับแล้วก็ได้รับในควันบุหรี่ที่หลายๆคนสูบในห้องแล้วเราเข้าไปเราไม่ได้สูบโอ้โหคนสูบสามคนเรารับมาหมด เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ใช่ไหมก็เราเท่ากับสูบเองเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นอันตรายมากๆถ้าหากว่าเราไปยุ่งกับคนที่เขาสูบบุหรี่ผมจะบอกให้ว่า เรายังไม่สูบ อย่าไปแตะ แต่สำหรับคนที่มีเพื่อน ที่สูบเราอาจจะช่วยเขาชวนเขาเลิกได้ วิธีชวนนะครับง่ายมากเลย สามอย่างทำให้เขาทำให้ได้หนึ่งบุหรี่เป็นยาเสพติดเขาต้องใจแข็ง ที่จะเลิก ยาเสพติดทุกชนิดจะเลิกได้ต้องอาศัยใจแข็งอย่างเดียวไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่สูบไม่กินไม่ ไม่เข้าไปข้องแวะนะครับอันที่สอง บางทีมันมีความสุขอยู่ที่ปาก เคยคาบเคยคีบอยู่ หาอย่างอื่นมาคาบมาคีบแทนบุหรี่ ที่มันไม่ต้องใช้บุหรี่ นะอันที่สามควันบุหรี่มือสองนี่แหละตัวชวนกลับเข้าไป เคยได้ยินคำว่า กลับเข้าไปหาคนใหม่ไหม นะอะไรที่เราเคยพอมีการชักชวนเนี่ยจะกลับเข้าไปหาคนใหม่ นะครับเพราะฉะนั้นควันบุหรี่มือสองพอเราได้กลิ่นปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้เราคิดถึงเมื่อตอนเราสูบแล้วทำให้เราสูบเลิกไม่ได้เพราะมันมีการเรียกกลับไปหาใหม่เป็นการเชิญชวนใหม่เพราะฉะนั้นทำสามอย่างนี้ให้ได้เนี่ยเลิกบุหรี่ได้แน่นอน นะครับผมรับรองเพราะผมเองเมื่อเคยเมื่อก่อนก็เคยสูบบุหรี่ วันละสองมวนเอ้ยวันละสองซอง แต่เลิกได้เพราะ ตั้งใจจะเลิกจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นบอกได้เลยให้กำลังใจเลยว่า บุหรี่นั้นเลิกยากแต่เลิกได้ครับ เลิกได้เพราะกำลังใจเลิกได้เพราะเราไม่กลับไปหาสิ่งแวดล้อมเดิมๆนะครับให้กำลังใจพวกเราคนที่ไม่เคย